ไม่ใช่ละไม่ใช่ละมันต้องแบบนี้ สวัสดีครับผม Mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมและคลิปนี้ผมจะมารีวิวแอนิเมชันหนังเรื่อง Godzilla Monster Planet เป็น Godzilla เวอร์ชันแอนิเมชันนะฮะที่เพิ่งฉายทาง Netflix ไปเมื่อคืนนี้นะฮะวันแรกเลยผมก็เพิ่งได้ดูนะวันแรกฉายปุ๊บดูเลยนะฮะยืม ID น้องคนหนึ่งดูก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นอยู่พอสมควรนะก่อนจะดูการ์ตูนเรื่องนี้เพราะเป็น Godzilla ที่เขาว่ากันว่ามีขนาดตัวใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยสร้างมานะฮะแล้วก็เป็น Godzilla ที่ทำเป็นแอนิเมชันเรื่องแรกเลยนะก็เป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อฉลองครบรอบ 30 ปีของ Godzilla นะที่ อยู่คู่กับโลกภาพยนตร์มาอย่างยาวนานนะฮะสำหรับ Godzilla ในเวอร์ชั่นการ์ตูนเนี้ยเห็นเขาบอกกันว่าจะมีสร้างขึ้นมาถึง 3 ภาคด้วยกันนะฮะดังนั้นที่เราจะได้ดูกันเนี่ยจะเป็น part แรกนะฮะ part 1ของ Godzilla เมื่อวานเนี่ยนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะก่อนจะไปพูดคุยกันเพิ่มเติมมันก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนแล้วกันที่ donate True Wallet มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันนะครับคลิปนี้นะฮะมีคุณณรงค์ชัย10 บาทคุณตุลธร10 บาทคุณเต็มสมุทร9 บาทคุณธนพลประภัสโล100 บาทนะฮะคุณพัฒน์1 บาทคุณตุลาธรนะฮะ30 บาทและก็คุณอภินันท์ติงงะนะฮะ50 บาทก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยที่ donate เข้ามากันเยอะมากเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันนะฮะใครสนใจมีรายละเอียดใต้คลิปนะครับผมมาต่อที่การรีวิว Godzilla Monster Planet กันดีกว่านะฮะเรื่องราวจะกล่าวถึงการสิ้นสุดของความรุ่งโรจน์ของเหล่ามวลมนุษยชาติในช่วงฤดูร้อนครั้งสุดท้ายของศตวรรษที่ 20 มนุษย์ได้ละทิ้งโลกหลังจากที่เหล่าสัตว์ประหลาดได้ต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ซึ่งนั่นทำให้เหล่ามนุษย์ต้องสูญเสียความเป็นผู้อยู่บนจุดสูงสุดของสิ่งมีชีวิตทั้งปวงนะฮะหลังจากนั้นในปี 2048 เป็นเวลาถึง 20 ปีที่มนุษย์ได้พยายามเดินทางหาดินแดนแห่งใหม่เพื่อตั้งรกรากฐานนะฮะแต่ทว่าดวงดาวที่ไปนั้นไม่สามารถไปอาศัยอยู่ได้นะฮะเพราะว่าระบบนิเวศมันช่างแตกต่างกับโลกมนุษย์โดยสิ้นเชิงทำให้มนุษย์เนี่ยต้องตัดสินใจเดินทางกลับมายังโลกบ้านเกิดของเขานะฮะและก็ทวงพื้นที่อาศัยกลับมาให้จงได้จากเหล่าบรรดา monster นะฮะซึ่งมนุษย์เนี่ยออกมาจากโลก 20 ปีแต่เวลาในโลกเนี่ยล่วงเลยไปถึง 20,000 ปีนะฮะมนุษย์จะสามารถทวงดาวโลกกลับมาได้อีกหรือไม่นะฮะและ Godzilla ในเวอร์ชันการ์ตูนเนี่ยจะมีความโหดเพียงใดก็ต้องไปดูนะฮะกับ Godzilla Monster Planet แค่เนื้อเรื่องย่อก็น่าดูมากๆแล้วนะฮะมาถึงความรู้สึกส่วนตัวนะครับหลังจากที่ดูแอนิเมชันหนังเรื่องนี้นะฮะส่วนตัวเอาสรุปง่ายๆเลย ผมเนี่ยทำทั้ง reaction อ่านเนื้อเรื่องย่อหรือว่าดูอะไรต่างๆมาเยอะมากนะฮะต้องบอกว่าตื่นเต้นมากนะก่อนจะดูแล้วบวกกับ Netflix เนี่ยทำอะไรๆเนี่ยรู้สึกว่าจะสนุกจะดีไปทุกเรื่องเลยนะฮะก็ คงจะดีอีกนั่นแหละ Godzilla ในเวอร์ชัน Netflix นะแต่พอมาดูจริงๆแล้วค่อนข้างผิดหวังมากๆเลยครับผมตอนที่ดูเมื่อคืนเนี่ยผมดูประมาณเที่ยงคืนนะฮะบอกเลยว่าระหว่างดูไปเนี่ยหลับประมาณ 3-4 ครั้งเลยนะฮะในช่วงเวลาประมาณ10 นาทีอ่ะเป็นแอนิเมชันที่ชวนง่วงมากๆจนผมเนี่ยต้องลุกขึ้นไปอาบน้ำใหม่ให้ตาสว่างแล้วกลับมาดูย้อนกลับไปดูกอไปดูใหม่ให้แบบจบได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พออาบน้ำมาปุ๊บก็สดชื่นแล้วไม่ได้หลับแล้วนะฮะดูจนจบได้ครับผมก็ต้องบอกว่าบทและเนื้อหาภายในเรื่องเนี่ยค่อนข้างน่าเบื่ออยู่พอสมควรด้วยการดำเนินเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วการดำเนินเรื่องเนี่ยจะดำเนินด้วยบทพูดของตัวละครในเรื่องซะมากกว่านะฮะเราจะเห็นได้เลยว่าช่วงแรกเนี่ยโอ้โหคุยกันรัวๆคุยกันยาวๆเลยแม้ว่าเนื้อหาที่เขาคุยกันเนี่ยจะเป็นรายละเอียดในเรื่องทั้งหมดเลยนะฮะจะดูเข้มข้นมีปมมีอะไรต่างๆมากมายยัดเข้ามาเยอะเหลือเกินเลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกเบื่อนะฮะกับการดำเนินเรื่องนะฮะแต่ก็ชอบอยู่จุดหนึ่งที่ว่าเนื้อหาอะไรเงี้ยมันดูแปลกใหม่ดีไงไม่เหมือนกับเวอร์ชั่นภาพยนตร์หรือว่าอะไรที่เราเคยดูมาว่าซึ่งเนื้อหาเนี่ยสำหรับ Godzilla มันจะเดิมๆนะฮะแต่ในเนื้อหาแอนิเมชันเรื่องนี้มันรู้สึกใหม่ดีนะฮะดูแล้วเวลาเล่าเนี่ยมันรู้สึกกระชั้นชิดไปหน่อยนะฮะถ้าทำเป็นซีรีส์ได้คงจะดีกว่านี้สำหรับการเดินเรื่องนะจากบทอะไรต่างๆเนี่ยอย่างที่คิดจริงๆนะฮะเนื้อหาเนี่ยคล้ายๆ Terra Formars ผสมกับ Attack on Titan เนี่ยที่เนื้อเรื่องเนี่ยจะเล่นกับความอยู่รอดของมวลมนุษยชาติอะไรเงี้ยทำให้แบบมันดูแล้วยิ่งใหญ่แต่ในเรื่องนี้ไม่เท่าอะไรนะส่วนที่ดูแล้วรู้สึกจะชอบมากที่สุดสำหรับผมก็คงจะเป็นเรื่องภาพเป็นการ์ตูน 2D ที่ผสม3มิตินะดูจริงๆแล้วมีความผสมกันหน่อยๆบางฉากนี่สวยแบบมิ้งมิ้งมิ้งเลื่อมเลื่อมมิ้งมิ้งมิ้งเลยอะแต่อย่างที่บอกในตอน reaction นะพอดูตัวเต็มนี่ก็โอ้โหสวยแทบทุกฉากแต่พอพระเอกในงานของเราอย่าง Godzilla โผล่มาเนี่ยผมรู้สึกว่า CG หรือว่ารูปลักษณ์ของเจ้า Godzilla เนี่ยดูมันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ว่ามันดูไม่ไหลลื่นอะสำหรับตัว Godzilla เหมือน CG กระตุกอะตึ๊กตึ๊กตึ๊กจะขยับอะไรเงี้ยเรียกได้ว่ารูปลักษณ์อะไรเงี้ยมันดูไม่เท่เอาซะเลยนะฮะแต่ที่ผมคาดการณ์ไว้ว่าโอ้ Godzilla เวอร์ชันแอนิเมชั่นเนี่ยเท่มากแล้วแบบน่ากลัวมากอันนี้ผิดหวังมากเลยนะฮะสำหรับการดีไซน์ Godzilla แล้วใครถ้าหวังว่าจะเห็น Godzilla ทำลายล้างอย่างที่คิดไว้คุณผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่า Godzilla เนี่ยออกน้อยมากอีกแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงหลังเนี่ยทำไมหนัง Godzilla เนี่ยชอบจะเอา Godzilla พระเอกของเราเนี่ยออกน้อยเหลือเกินตั้งแต่เวอร์ชันภาพยนตร์ทั้งญี่ปุ่นและฮอลลีวูดแล้วเราจะเห็นได้ว่าบทของ Godzilla เนี่ยมีน้อยมากนะฮะแล้ว Godzilla เรื่องนี้อย่างที่หลายคนบอกว่าเกิดมาจากพืชนะฮะอะไรเงี้ยที่มาที่ไปอะไรก็ดูแล้วไม่ค่อยชัดเจนนะไม่เห็นในเรื่องบอกเลยว่าเกิดจากพืชนะเห็นว่าเกิดจากความผิดพลาดของอะไรสักอย่างกลายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เหมือนนะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกไม่ค่อย work นะสำหรับ ในเวอร์ชันแอนิเมชันนั่นก็คือเรื่องตัวละครนะผมว่าตัวละครแต่ละตัวในเรื่องเนี่ยแทบจะจดจำใครไม่ได้เลยนะฮะอย่างที่บอกด้วยเวลาการเล่ามันน้อยแล้วตัวละครเนี่ยปูบทของตัวนั้นๆให้ดูโดดเด่นอ่ะทำให้เวลาไปออกทำภารกิจอะไรเงี้ยเราแทบจะไม่รู้จักใครเลยว่าใครเป็นใครแรงจูงใจอะไรต่างๆของตัวละครนี่ก็ทำได้แบบแม่งแบบกูงงกับมึงอะอะไรของมึงวะอะไรเงี้ยรู้ไปรู้สึกขัดใจอะขัดใจแบบแปลกๆกันนะแล้วเรื่องอีกอย่างที่ผมอยากจะบ่นนะรู้สึกว่าผมเป็นเรื่องแรกนะสำหรับ Netflix ผมรู้สึกว่าบทแปลคำพูดของตัวละครเนี่ยดูอ่านไม่ค่อย smooth ไม่ค่อยไหลลื่นอันนี้ใครรู้สึกเหมือนผมไหมซับไทยเนี่ยดูอ่านมันขัดๆอ่ะเหมือนอ่านแล้วมันไม่ค่อยรู้เรื่องกับเนื้อหาในเรื่องบางคำแปลนะอันนี้ใครรู้สึกปะเลยทำให้รู้สึกว่าเราเข้าถึงกับเนื้อเรื่องเนื้อหาในเรื่องได้ไม่มากนักนะก็สรุปเลยแล้วกันนะฮะสำหรับผมเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นแอนิเมชันของ Godzilla ที่ดูแล้วรู้สึกผิดหวังยังไงก็ไม่รู้นะความหวังผมสูงด้วยสำหรับหนังเรื่องนี้เพราะว่าทาง Netflix ซะด้วยแล้วมันไม่สนุกเลยนะฮะดูไปเนี่ยมีความน่าเบื่อคุยกันเยอะเกินไปมันไม่ตื่นเต้นอ่ะมันดูไม่ตื่นเต้นแล้วไม่ติดน่าไม่น่าติดตามเลยว่างั้นเถอะนะสำหรับผมนะก็เห็นว่าจะมีอีก2 part ก็ไม่รู้ว่าอีก2 part หลังเนี่ยจะสนุกและเร้าใจขึ้นมาบ้างไหมนะฮะ monster ที่แบบในเรื่องที่แบบยังไม่กล่าวถึงอะไรเงี้ยมีอีกเยอะ
สำหรับคะแนนแอนิเมชันหนังเรื่องนี้นะฮะผมให้ไปเลยแล้วกันนะสำหรับผม5 เต็ม 10นะฮะถือว่าผมผิดหวังนะแล้วแต่มันยังดูได้นะดูได้อยู่นะฮะสำหรับการ์ตูนนะมันยังพอดูได้นะครับก็ยังไงชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะดูกันแล้วรู้สึกยังไงคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะจะได้พูดคุยกันขำๆได้นะฮะก็มีอะไรไว้รีวิวกันหนังเรื่องหน้าแล้วกันนะฮะไว้เจอกันนะฮะ